Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องหมิวรินทร์รดาเองนะคะวันนี้ <laughs> มีแต่คนถามหาบอกว่าอยากให้เฮ็ดคลิป แต่ว่ามื้อนี้ก็คือมันเป็นช่วงที่ปิดทริปแล้วก็บ่ได้ขายลำโพงแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าสิเฮ็ดคลิปกับฝนก็ตกเด้มื้อนี้บ่ได้ออกไปข้างนอก ก็เลยว่าจะจะเป็นคลิปแรกเนาะก็จะมาแต่งหน้าให้ดู <laughs> แต่งหน้าไปนำบอกกันไปนำเนาะ ขอบคุณนะคะ คนแบบที่ยังคิดถึงคิดถึงน้องหมิวอยู่ก็ฝากขอบคุณเจลินด้วยนะคะเบิร์นบอกว่า <laughs> แต่ว่าถ้าใครแบบยังคิดถึงก็ฝากติดตามได้ อันนี้ก็ฝากติดตามได้นะคะ Facebook ก็หมิวรินทร์รดานะคะ เป็นภาษาไทย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็สิมาแต่งหน้า แต่ว่าบางคนเขาก็ถามนะว่าน้องหมิวใช้ครีมอะไร ทำไมหน้าหน้าแบบเนียนอะไรอย่างนี้ น้องไม่ค่อยได้บ่ค่อยได้ทาอีหยังหลายเด้ค่ะพี่น้อง ไม่ได้บำรุงอะไรเยอะ เดี๋ยวขอเช็ดหน้ากล่องนิดนึงอ่าเช็ดก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรทำนะคะวันนี้ปิดทริป ปิดทริปแล้วก็บวกก็ฝนตกแล้วก็บ่ได้ออกไปข้างนอก อันนี้จะเป็นครีมแบบบ่มีสิวดอกแต่ว่าก็อยากแต้มนั่นนะ แต้มต้องมองที่ว่าอัน ต้องเข้าทาแป้งตลับดีๆนะ เราจะทาเฉพาะตรงนี้ อยากฟังเพลงเด้รู้สึกว่ามันเงียบ แต่ก็คือบ่มีเน็ตล่ะ ใจสั่นเมื่อพ้อแฟนเก่า คือว่าลืมเขาแล้วได้ มันคือเบิ่งบ่ได้ล่ะบัดนี้ อ่ะ คนหายข้อยทำไม เหมือนฝนมันตก เน็ตหอก็จะไม่ดี จักใส่ยังดอก ก็จะเป็นตัวนี้นะ ที่หนูใช้ แล้วมันก็จะเบิดแล้ว หีบมันลงไป อย่าตกใจเด้อหน้าสด คิ้วมันก็จะบางๆ นี่เขาใช้ครีมอันนี้ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน เปิดที่ปุระพี่น้อง วันที่สิบ เพราะว่าปิด ปกติเพิ่นจะบ่ทันได้เฮ็ดสั่งให้ปิดดอก เพิ่นก็สิสั่งให้ปิดประมาณวันที่ห้า แต่ว่าเหมือนกับว่าช่วงนี้ คนเขาเจ้าบ่ค่อยอยู่บ้าน ยอดขายก็แบบตกแหน่นิดนึง เพิ่นก็สิเครียดนำนะ บอสอาจจะเครียดนิดนึง ทำงานนี่คือแบบลากยาว ลากยาวเลยเด้ ตั้งแต่แบบเปิดทริปจนว่าฮอดปิดทริป สมมุติว่าแบบเปิดทริปวันที่สิบจั่งซี้ ก็เฮ็ด เริ่มเฮ็ดงานวันที่สิบ ก็ไปปิดทริปพู้นล่ะ เดือนหน้า เป็นวันที่ห้าจั่งซี้ ก็จั่งหยุดยาวอาทิตย์หนึ่ง แบบเฮ็ดงานแบบลากยาวเลยนะ บ่ได้พักเลย แต่ถ้าหยุดเกิน หยุดก็หยุดได้นะ แต่ถ้าหยุดเกินสามวัน ก็สิบ่ได้เงินเดือนจั่งซี้นะพี่น้อง ต่อไปก็จะลงรองพื้นนะคะ ปึ๊บ จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ เขาก็แตะไปเลย ทาคอด้วย ต่อไปเราก็จะลงแป้งเด้อพี่น้อง มันจะออกแบบดำๆแหน่ น้องจะทาเฉพาะแบบตรงเนี้ย แบบเหมือนเหมือนเฉดหน้าอะไรประมาณเนี้ย
ใจ
แบบหน้าเรียว
สั่นเมื่อพอแฟนเก่าคือว่าลืมเขา
แล้วก็อย่าลืมทาตรงคางด้วย
แล้ว คือว่าลืมได้บ่ใจ เป็นหยังคือยังคงฮักจังซี้ บ่พ้อหน้ากันก็โดน
จนเขามี
คนใหม่แล้วเด้ เป็นหยังใจคือเป็นที่ที่คือกับใจนี้ยังมีเยื่อใยให้เขา เป็นหยังใจคือเป็นที่ที่ คือกับใจ
เสร็จแล้
นี้
ว
ยังฮักเขาเบิด
รับสีขาวจะเป็นอันนี้ แต่งหน้าแบบธรรมดานะคะ ไม่ได้อะไรมาก เหมือนเหมือนฝนแบบจะเศร้าตกแล้ว เราจะได้โทรหาทีมงานนะคะ ว่าเราจะได้ไปตลาดกันไหมวันนี้ เดี๋ยวสิพาไปย่างตลาด ไปคนเดียวค่ะ
เป็นหยังใจคือเป็นที่ เธอกับใจนี้ ยังฮักเขาเบิด หัวใจ
อย่าลืมทาคอนะคะ คิ้วจะเป็นอะไรแบบ ที่พิถีพิถัน
ได้ไหม รักนะไอ้ตาหวาน
<laughs> ถ้าพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะ เขียนคิ้วเป็นอิหยังที่แบบ ยาก ย้านมันบ่เท่ากัน แล้วก็แบบต้องกันออกเดะ ตรงทางนี้ ต้องกัน ต้องตัดออก ไร้จมูกอันน้อยนิดของเรา
พบกับ S Pen ใหม่ใน Samsung Galaxy Note ยี่สิบ
ดังกับแมบแมบ
เก่งขนาดเนี้ย เรียน PowerPhone ดีกว่า ทำงานง่ายเหมือนพกคอมไปทุกที่ บอกเลยว่า work
อยากให้น้องหมิวอัดคลิปอะไรลงบอกได้นะคะเพราะว่าคิดบ่ออกคือกันเดะ
ถ้าจะเล่นก็แรงไม่สะดุดสะใจกับจอใหญ่เต็มตา
แล้วสิมาอัดคลิปอิหยังเนาะให้เบิ่งตื่นก็สวย
ใช้แบตทั้งวันก็จัดไป
ตื่นสวย อีหลีคันแบบ
Samsung Galaxy Note ยี่สิบและยี่สิบ Ultra PowerPhone ยุคใหม่
ไม่ได้ไปทำงานจะตื่นสายเดะพี่น้อง
work กว่าใครในแบบคุณ
มันก็เมื่อยเนาะ มันเมื่อยรถนั่นติ เมื่อยรถ บางทีไปจั่งซี้ ยามมื้อเช้าก็แดดร้อนร้อน แดดร้อนร้อนก็ต้องนอนเทิงรถ เวลาแบบจะลงฟิลพ้อคนจั่งซี้ก็ให้หัวหน้าปลุกเอาเดะ แต่บางวันแบบมันร้อนอีหลีน่ะพี่น้อง ก็ต้องแบบมาขายเอาตอนค่ำเอา
เพิ่งสิรู้สึกรู้สากับความเจ็บ เพิ่งสิมาพบมาเจอกับผู้สาวที่เป็นตาฮักส่ำนี้ ฮักโดยบ่คิดเลยว่าเจ้าสิไปจากฮักโดยสิฮักนานบ่ไปไสฮอดมื้อตาย
เรียบร้อย จะมาปัดแก้ม
บ่รู้ตนน้อคนบนฟ้าเห็นว่าบ่เว้า
อันนี้นะ
ไผน้อสิคิดคือเฮาจมแรงจมเศร้ายังมิดซีลี สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส
ในกล้องมันอาจจะแบบบ่เข้มเด้อ
กามเทบอกที สุขใจกันคือจังไก่ตีโลดได้บ่
แต่ว่าข้างนอกมันก็เข้ม เพราะว่า
อยากมีคนเคียงคู่
เราแต่งหน้าแบบธรรมดา
ควงแขนไปกินชาบู
เราบ่ได้แต่งแบบ
ไปใส่กันใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแหน่ได้บ่
ไปงานแบบกลางคืนจั่งซี้เราก็แต่งอ่อนๆ ใช่แล้ว
ให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอ
เป็นคนขึ้นมาแล้วต่อไปเราก็จะมาเติมปาก
โอ้ โอ้ละนอคันซั่นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกกะเดี
เขามักใส่อันนี้เด้ ของอัน เซเว่นอีเลฟเว่น มักใส่สองสีนี่
ย
เราจะลงสีส้มก่อน อุ้ย
สุขหลังใส่จักบาทได้นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกที
อยากทำปากกระจับอะ
สุขใจกันคือจังไก่ตีโลดได้บ่
ลมหนาวพัดมาสีห้องหัวใจอายว่าง
สี
โปรดเถิดนงครางมาเป็นคู่ซ้อนได้บ่
อ่อนๆพอแล้ว
สิบ่ให้ยุ่งไตไล่ต่อสิหอมแก้มน้องสู่มือเศร้าคำสิเหตุการณ์บาละตอนนอนทุกวันจนเจ้าพอใจ เฮ้โย เข้าล้านเพิ่นว่าเฮ็ดได้สุแนวสิให้เกลือเข้าแมวหรือให้เกลือเข้าหมาก็สั่งมาโลดหนาสิบ่ขัดใจนะสิยอมเฮ็ดทุกอย่างให้เจ้าสำบายใจ
แล้วก็ดัดขนตา
ว่าแต่เทวดาสิส่งมาตอนใด อยากให้ทาโดนไหลมันอดใจบ่ไหวเข้าใจแน่ว่าอยู่ผู้เดียวมันเป็นไปบ่ได้แน่ว่าเนื้อคู่จักสิมาตอนใดก็เห็นใจคนโสดเด้อสูห้าควง
อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบูคิดเพิ่นแหน่ได้บ่
อะไรเนอ
ให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอว่าโอว่าโอละนอ
ร์ มันใกล้จะหมดแล้ว
คันซั่นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกะเดีย
แค่นี้พอไหม <laughs> เขาจะบ่มักกรีดอายไลเนอร์ไหม จะกรีดจะกรีดเฉพาะหางมัน มันบ่เท่ากันก็บ่เป็นหยังเนาะ โอ๊ย คือดังแฮงแท้
เฮ็ดหยังกันอยู่ เฮ็ดหยังอยู่คนเดียว คันหัวใช่บอกสิบอกอ้าย
เสร็จแล้ว ขออนุญาตปัดมาคาร่า
With App Gallery, there's always
เฮ้ย ปัดซ้ำแล้วก็ปัดขนคิ้วด้วยนะ เพื่อความปังปัง
เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ
เสร็จแล
มีแฟนเหมือน้ไม่มีไม่ดีไม่ได้
วกับการแต่งหน้าของน้องหมิววันนี้นะคะ
อยากกินอะไรอยากไปที่ไหนไม่มีเวลา
เดี๋ยวเราก็จะมาทำผมเล็กน้อย สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขออาสาเย็นนี้ฉันว่างพอดี ฉันลองเต็มที่
แท้นก็เสร็จไปแล้วนะคะ ใส่ต่างหู ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย